ถั่วปีบ้านเรานะครับถ้าฉีดนะครับ
อ๋อนี่ถั่วใช่ไหม
ครับผมนี่ถั่วครับ
ถั่วนี่เขาเรียกว่าเสี่ยวลอยถั่วอะไรนะ
ถั่วปีหรือถั่วพุ่ม
อ่ะ เอาจากคุณดูสิ
ครับผมเป็นถั่วปีละครั้งนะครับเนี่ยนี่ครับปีละครั้งปีละครั้ง ถึงจะได้กินอร่อยนะครับเนี่ย ครับ เป็นถั่วปี
อันนี้อ่อนใช่ไหมเนี่ยดู
ครับนี่
มันแก่
ลูกเล็กยังอ่อนครับ
ดูมันแก่เขาเรียกถั่วปี
มันจะลูกเต็มที่ขนาดนี้ครับ
อันนี้แค่อะไรเนี่ยแค่จุกเดียวเหรอเนี่ย
ครับแค่2 จุกเอง
สองจุกโอ้โหสองจุกมากอันนี้เลยเหรอ
ครับผม ครับผม ก็ทั้งแปลงนะครับเก็บได้ทีก็ เยอะ ครับผมตลาดต้องการชอบ ถั่วปีถั่วฝัก ถั่วพุ่ม
อันแล้วใส่ถั่วก็ฉีดเหมือนกันใช่ไหมฉีดตาฉีดเหมือนกัน
ครับผม ตาถั่วก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับผมเหมือนกันเลย ตัวนี้แค่อะมิโนเนี่ย2 ช้อน
อืม
ครับผมโสม20 ซีซี
ไหนใช้ขวดไหนอยู่ตัวนี้ใช้ขวดไหนใช้ขวดแดงหรือขวดฟ้าขวดเขียว
เราใช้ขวดนี้ครับขวดใหญ่นี่แหละ
ใช้ไม่ใช้ขวดสีฝาสีขาวหรือฝาสี
โสมสีแดงครับ
อ๋อตอนนี้ใช้ขวดสีแดงอยู่ใช่ไหม
ครับผมใช้สีแดง ครับ ครับผม
อ่ะก็ขอบคุณกับ ข้อมูลดีๆกับท่าน พงษ์การชัยมนตรีเนาะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปลูกแตงกวาเนาะปลูกแตงกวาแล้วก็ได้ผลดี ใช่ไหมครับได้ผลดี
ครับผมได้ดีก็บอกต่อกันครับให้ลองมาใช้ดูเหมือนผมครับผม
อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทั้งบ้านว่า โสมแดงน่าใช้ไหม
ครับขอให้พี่น้องนะครับชาวเกษตรกรบ้านเราอยากลองใช้ดูว่าดีแค่ไหนผมใช้มาแล้วแล้วก็ทดลองให้เห็นแล้วแปลงของผมนี่ประมาณ1 ไร่ผมทำตลอดเวลาเลยแปลงนะครับผมลองดูนะครับผมให้100%เลยครับผม
ครับ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ